สิ่งหนึ่งที่เข้าใจผิดเวลาฝึกว้ากนั่นก็คือเสียงว้ากนั้นไม่ได้ดังอย่างที่คิดนะครับเพื่อนๆเวลาฝึกว้ากเนาะก็คงจะแบบฟังเพลงที่เราชอบเนาะแล้วก็ฝึกว้ากตามเขาโดยที่แบบตะเบงเกรงหรือใช้แรงเยอะอะไรงี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราว้ากนั้นมันไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้นนะเสียงว้ากที่ออกมามันควรจะไล่เลี่ยกับเสียงปกติของเรานะครับเดี๋ยวใครจะเทียบให้ฟังนะระหว่างเสียงปกติกับเสียงว้ากนะยา อู ยา ยา เนี่ยฮะจริงๆมันไม่ได้ดังมากขนาดนั้นมันจะไล่เลี่ยกับเสียงปกติของเรานั่นแหละฮะดังนั้นแล้วเพื่อนๆเวลาฝึกว้ากเนาะก็สังเกตเสียงตัวเองนิดนึงนะว่ามันดังเกินกว่าเสียงปกติของเราหรือเปล่าถ้ามันดังเกินไปลองค่อยๆ tone down ค่อยๆปรับแรงลงนะอย่าดันเยอะถ้าเกิดเราดันเยอะเดี๋ยวร่างกายมันจะจำเนาะว่าแบบเวลาว้ากมันต้องตะเบงเยอะๆซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ตะเบงเยอะเลยมันพอกับเวลาเราร้องเพลงอะไรเงี้ยแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วฝึกอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับเอาใจช่วยครับ